หวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเอ่ยน้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนครับมาและพ่อใหญ่สีน้ำเจอกันอีกคือเก่า เหมือนเดิมนะครับผม บัดนี้คันเว้าเรื่องยิ่งดีแล้วเฮามาต่อกัน เรื่อง ผู้ชายบัดนี้ ผู้ชายเนี่ยเว้าผู้ชายบ่ดีซะก่อน ให้ฟัง ลักษณะของผู้ชายบ่ดี แฟนๆ พันแท้พ่อใหญ่สีน้ำ เพิ่นก็แนะนำหลายอย่างอยู่ดอก อยากให้แยกผมก็ค่อยแยกให้ไปอยู่นี่ละทีละนิดทีละหน่อยเด้ออย่าใจร้อน เพราะว่าผู้เฒ่าเด้ เออก็ค่อยเว้าค่อยจาไปซั่นละครับ เมื่อยก็เศร้าพักกินน้ำกินท่าไป เศร้าเมื่อยแล้วเขามาคุยต่อ พอแนวนี้มันแนวหาเด้ แนวหาว่าสิมาเอาหยังมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง เออ หลายตอนมาแล้วล่ะ บาดนี้มื้อนี้อยากเว้าเรื่อง ผู้ชายเขาเอิ้นว่าชายซ้ำเออบ่แม่นชายซ้ำชายสวยดิ ชายบ่ดีน่ะนะเออ เพิ่นว่าเป็นชายบ่ดี ชื่อว่าคันที่เว้าภาษาบ้านก็ว่าส่องกล้องให้หูแหงชายดีเด้อมื้อนี้เด้อเออชายชายซ้ำก่อนเอาชายซ้ำก่อน เอ่อ ชายดีเอาไว้ทีหลังเอาซ้ำก่อนเนาะชายบ่ดีไปก่อนนะ อ่า บ่ต้องไปเที่ยวถามนะครับฟังดูคงสิฮู้ ให้เจ้าเอาหูตั้งฟังก่อนพ่อใหญ่สีน้ำครับว่าสั่งเด้อ ให้เจ้านั่งครับแล้วก็นิ่งไว้ครับฟังเอา เจ้าผู้ยิ่งครับสาวเสือพ่อสะเทินสาวหนุ่ม เสียหาผัว พางตุ่ม ตามเลี่ยงลำแล่ ให้เจ้าคิดที่ถวนหลายขบวนท่วนเบิงดูเนอ ยาสิใจล้วนได้ดึงทื่นเขาสวม นะครับนอนแท้แล้วเด้ออย่าเป่าเอารถ ให้เอาซ้ายครับแก่นแก้วมีค่าคำแสนนั่นเด้ออย่าได้งมไข่ผงแห่สะค้อมแคมน้ำอันว่าน้ำมาก่อนเสื้อไส้สนุมีมากจริงแล้ว อ่านว่าซุ่มไส้ผ่ากลางดอนค้อนกระเตียว เที่ยวกลางคืนค่ำค่อยค่อยเขาลักของกะมีเด้ระวังเด้ เออระวัง เออ คันไส้ที่จองหองเด้ ไส้ที่จองหองขับเว้าสามหาว โอ้อวดก็มี คุยว่าเขาขับสวดเหล่า พันเกลือก้อนกะเหล่าหุ่น คือเกลือกับบ่มีนะ ไส้บ่ปุ่นแปลงสางเฮือนซ่านในห้องหุง ตีตัวสูงอยู่ฟ้าจาเว้าพันแซวดาวพุ่น ชายดังเหี้ยมกาวนี่ครับอย่ายินดีไปห่วมเฮียงเน้อ มันที่เถียงครับแม่ป้าด่าแม่เฒ่าเผาเอาค้อนใส่หัวเจ้าแล้ว เจ้าอย่าแก้วแจวเว้าสู้ซี่เอาเข้าห่วมจะนอนก่อนเด้อ มันสิผ้าครับจนจรดันให้พงพันครับเพิ่นนาย มันที่คายหน้าเจ้าทั้งเฒ่าพ่อแม่เฮา ชายที่เมามั่วเล่นกลางเว้นแลนเขาป่า หาแต่วงโบกเบี้ยครับเมียให้พันดาตี ไส้บ่มีอายนาเตี้ยสูบกันซ่า ยาบ้าเฮโรอีนฟินมุ่นแหละนี่ละเที่ยวหากินตั้งแต่เหล่าเมาง่วงพันดาเมีย ไส้ที่ทำเสียเว้าเพิ่นว่าหาเอาลักควางเพิ่น กลางคืนนี่เป็นบวงป่าหาขึ้นลักตั้งแต่ของ ไส้ที่จองห้องกะเพิ่นว่า คนมาเขาหยาดแยง ยามมื้อแลง บ่อยู่บ้านเด้ครับข้านกุยเขาเบิ่งของ สาวพี่น้องพวกลูกเต้านะครับหลานเหลนขันเจ้าเห็นคนไส้ดังที่ ว่ามานี่เลยล่ะอืม คือที่เว้ามานี่ มันจะเป็น บ่ถูกสโลกเด้ คันที่เอา ให้เบิ่งให้แย่งซะก่อน เออ แม่นแถมให้ว่าเงินทองล้าน ก็ตามสร้างเด้อ ชายประเภทนี้ อย่าเอามาเข้าพางตุ่มนะในสวมก่อนนอนแท้เด้อบ่ถือสโลก ลังคนนี่ดีตั้งแต่เว้าพันปากมอตัวเป็นก็มีเด้ ดีแต่เข่งเข่งเสียงนี่ครับบ่ฮอนเอาการเย้า ลังคนติ สำหาเว้าเอาดาวพุ่นมาเนียงอ่ะ คำจ่าเพียงแผ่นฟ้าบัดแล่หนาพันเบิงดิน ลังคนลิ้นแต่เพศย่องขาเพิ่นว่าแว่นหวีหัว ทำตัวปุ่นดังสาวสวรรค์ฝ่าพุ่นเด้ พ่อปันสาวสวรรค์ฝ่า นี่ก็ไส้ครับผ้าขายหนาเด้อับเปียกินกระดูก พวกมูลูกและเต่าสาวหน่อยอย่าสิเอาเด้อ ลางคนนี่ดีแต่ข้านนะครับ การเวียกนี่ว่างเสีย หาแต่กินกับนอนตอนผีฝังหายเด้ ลางคนนี่กินตั้งแต่เหล้าบัดนี้ขโมยเขาเศร้าคำ ดีแต่คำเต่าหน่อยผัดข้านก้อยกะแล่นหนีก็มี ไส้อัปปีเป็นพวกปุ้นครับ ลอบลักสิ่งของ บ่ฮอนป่านี่ไผเผาพันเมาหาย ลังไส้นี่ครับ อืม เป็นคนหาย หินศาสตร์นะครับหินส้นศาสตร์ต่ำ ขนตั้งแต่กำขี่หายครับมาป่ายเขาใส่ตัว ส่วนว่าทำโม่ม่างเมื่อนเสียครับ ใส่ทรงเลย วัดกับบ่เหลียวเบิงนะครับคนประเภทนี้ก็ได้ มันหักลิงครับลำเยี่ยมทำพระเจ้าสั่งสอนบ่เอาใจใส่ ล่างซ้ายปากบอนเว้าคู่บ่ามันก็ด่าเด้ ลุงและป้าคนเฒ่าก็บ่ยำเจ้าเอ้ยนี่ก็ได้ ล่างซ้ายใจกระด้างแข็งคมขุมมัน มันบ่กรุณาไผต่อตีครับกุมขา อันว่าหน้าหน้าเสือซ้ายซ้ำให้ถามบึงเด้อสาวเอ้ย ภายผู้เป็นดังเว้ามานี่ยาสิเอาแท้เนอ สิหาซ้ายซัวครับซ่านยีเพิ่นว่า ห่วยหาเฮาก็ยากกลัวเลย มีผัวนี่ครับเอ่อเพิ่งบ่ได้ มันที่สุกย้อนบ่ได้ผู้เฒ่าว่า คันได้ผัวขี้ฮ้ายที่พ่อพันตายไปแล้วเครื่องตูพุ่นแล้วนะ มีผัว เพิ่งบ่ได้พ่อปันไข่สวงบ่เป็นเจ้าเอ้ย คันใจได้เห็นแล้วครับคำสอนบนพญสีน้ำว่ามานี่เด้อ พวกผู้สาวลูกเต้าหลานหล่อนนี่ครับให้หำฮ้อนแท้เด้อ ให้เจ้าท่อนใจไว้อย่าไว้ว่าฟ้าวฟัง เออเพิ่นว่า ทั้งถอนอย่าเฝ้าอยากใด คันถือกซ้ายนะครับชี้ให้ปานตีขี่ใส่เจ้าของ ให้สาวมองไปนาลุงตาป้าได้เพิ่งดีได้ เอ่อถือกซ้ายสีให้หินนาศาสตร์เลี้ยวซ้ำ พ่อปัญหามผีไตครับโอ้ยสีเต้าเหม็นบ่มีแล้ว ให้หาซ้ายแจนแก้วเสมอคาแสนคำเด้อ เลือกเอาแต่อันไส้ดีๆนะครับเพิ่นบอก นำจังแมนเอามา แบบว่าเป็นแนวนำซักจุงครับให้หนีโพ้ยหาย อันว่าไส้แก่นแก้วมีมากครับม่วนหลาย ให้คอยฟังบรรยายทายก่อนเอาไว้ อย่าเผลอ มีไปเรื่อยๆเอ่อ พ่อใหญ่สีน้ำที่จ้าละในให้เห็นไส้ดีทุกประเภท ให้เจ้าสังเกตไว้เด้อ เหี้ยมหูสู่เซิงเด้ ช่วงนี้ครับผม เฮามาเว้าเรื่อง ไส้หู ไส้ซ้ำว่าไปแล้ว ไส้หูมา ไส้หูนี่ดวงนี่ชื่อว่าน้ำนอแก้วเอ่อบอกแก่นไส้ดีเดียบาทนี้ เอ่อก็หากมีเหลือหลายอเนกน้องนายสุ่ง ขั้นเจ้ามีนะครับหูแล้วฟังเอาจำแน่เด้อ พวกพ่อแม่และพี่น้องข้องถาเพิงเจ้าเอ้ย ฟังเด้อพวกลูกเต้าเอ้ย หลานเหลนสาวหนุ่ม คันที่หาผู้ตุ่มให้ฟังแก่งจื้อจำเพิ่นว่า พ่อใหญ่สีน้ำที่ไขทำเจ้าน่ะองค์พุทโธสี่สอง ให้เห็นข้องเพิ่นว่าผู้หูไส้แก้วแกนค้นบาดนี้ เจ้าอย่าหุ่นเฮห่อนฟังก่อนไปสาก่อน วาดว่าถึกนะครับ บอนบั่นที่ขั้นเจ้าอยู่บ่เศร้าได้ อันว่าเศร้าสนุเสื้อไส้ดีเนี่ย มามันก็มีหลายอยู่ดีครับผมไป เออมีหลาย ดีทั้งทำกินสร้างหน้าสวนปลูกหวาน นี่ก็ดี ดีทั้งบ่ขี้คร้านการสร้างบ่ห่างเหินนี่ก็ดี ดีทั้งหาเงินใส่ไว้ว่าฝ่าวฟัง ดีทั้งนั่งนอบน้อมว่าจาเว้าก็อ่อนหวาน ดีทั้งทำท่านสร้างศีลธรรมเฮืองหุง ดีทั้งลุงและป้าในว่าหานหาวนะครับ บ่ด่าเถียงเพิ่นว่า นี่ก็เพียงดังแก้วทรายดีมีค่าคุณแล้ว ยิ่งใดได้เข้าซ่อนครับบ่หุ่นห่อนหอมใดเจ้าเอ๋ย ทรายที่ว่าจาเว้าหวานหูฟังม่วนม่วน บ่หวนส่วนหมู่บ้านให้ล่างเล่าแตกกัน ทรายที่ขยันสร้าง ทางการงานบ่หยุดหย่อน แม้นสิหนาวและฮ้อนค้านตีตั้งเพิ่นว่าต่อการ ถึงสิเหือแต่การซึมออกทั่วหูขน พ่อปั่นตนลงคล้องเหือหึ่นมึนเนื้อ ย่าเมื่อกลับบ้านหรือมือขวาก็ถือจอบ มือซ้ายหอบงาไม้มาไว้ถ้าเฮ็ดฟืน ซ้ายบ่ขืนคำเท่าเพิ่นว่าโบฮานท่านสอนสั่ง พ่อแม่สอนสั่งให้ประนมนิ้วหับเอา คันที่ว่าจาเว้าครับขานคำพ่อแม่ บ่ฮอนซึกสากหายครับสามหาเว้ากล่าวเถียง พ่อแม่เว้าหยังกะเซยนะครับใช่จังสีเด้ ดีเด้ นี่ก็เพียงดังแก้วไส้ดีมีค่าเด้ที่เว้ามานะ คันไผได้พังตุ่มนะครับ ห้นห่อนแม่นบ่มีแท้แล้ว ไส้ที่ดีการบ้านนะครับ เฮ็ดไม่คาดหาบกะตาหมู่นี่แหละดีทั้งเด้อบ่เสพยาบ้ากินเหล้าดาเมียนี่ก็ดี ดีบ่ซ้ำเสียเว้าเถียงกันให้เพิ่นซา ดีปรึกษาพี่น้องหาห้องมนบังมี ดีทั้งขัดสีล่างเฮือนซ่านสถานอยู่ดีให้หมู่พี่น้องพงพันเสือยา ย่ายเพิ่นว่าดีให้ลุงและป้าเศร้าบ้าน สู่สู่คน ดีบ่ปนเปนะครับ ล่วงกินของเพิ่น ดีหาเงินฟังฝ้าวบ่กลัวย่านจอยโซ่นี่ครับดีทั้งนั้นแหละครับ ดีทั้งบ่อวดโอ้ถือตัวว่าโก้เก่ง ดีบ่ขมเหงพี่น้องชาวบ้านท่านผู้ใด ดีทั้งไปไสฝ้าวไว้ว่าผันมาหอด ดีทั้งเจ็ดจอดพันการบ้านบ่ละไร นี่ก็แก้วแกนไทยน้ำนอไส้ดีเด้ ข้าข้าว่าบุญมีหลายจังเทียมเฮี้ยงเท้าเด้เอ๋ย เออบุญบ่มีบ่ได้เฮี้ยมเด้ เออ ไส้ดีบ่กินเหล้าสูบกัญชายาบ้าฟินเด้ โบกหวยและโบกเบี้ยการเล่นบ่ลำแล่นี่นี่ก็ไส้ดีแท้ให้หาเอาเด้อสิได้พึง ทั้งพ่อแม่และพี่น้อง ห่วยได้อาศัยย้อน เพิ่งผ้าอยู่เด้ครับเออบ่นิ่งดูดายเด้แม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่า ชายที่ว่ามานี่เนี่ยครับ ก็หายากครับแว่นถนัดอยู่ดอกนางเอ้ย บุญมีหลายเด้จังสิพ่อ บุญหน่อยเด้ห่วย บุญหน่อยก็บ่บ่เห็นแล้วครับผมเอ้ย ใช่ดี นะ วันนี้นะดูจะหมดเวลาลงไป เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ กดไลค์กดแชร์พญายสีน้ำแน่นะเป็นกำลังใจผู้เฒ่าอายุดีมีแห้ง สำบายดีสวัสดีครับ
โอ้ยลูกนี่ทุกข์ยากใจ ขาดผ้าห่มเด้อนี่